ธรรมชาติเดิมแท้ ไม่มีร้อนไม่มีหนาวไม่มีสุขไม่มีทุกข์ ไม่มีลักษณะ <coughs> อาการ ใดๆที่จะแสดง ซึ่งความรู้สึกออกมา ธรรมชาติเดิมแท้คือธาตุรู้เนี่ย เป็นธรรมชาติรู้ <coughs> ที่เป็นเอกเทศ ส่วนอาการที่ <coughs> ร้อนหนาว สุขทุกข์บุญบาปผิดหวังสมหวังพอใจไม่พอใจหงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญ สิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนแต่เป็นสภาวะธรรม เป็นสภาวะของ รูปนาม เป็นอาการของรูปนาม เป็นเรื่องของธรรมชาติธรรมดา ที่แสดงอยู่ อย่างเหมือนกับ <coughs> นี่ก็ทำงานมึงทำงานเสร็จมานั่งลง เหงื่อมันก็ออก นั่งหน้ามานั่งพิจารณาธรรม อันนี้มันเป็นเรื่องภายนอก แต่ธรรมชาติเดิมแท้เนี่ย <coughs> ธรรมชาติเดิมแท้ที่มันจริงๆแล้วมันไม่มีชื่อจะเรียกเลยนะไม่มีภาษาไม่มีสมมุติเลย จะว่าว่างหรือไม่ว่างมันก็ยังเรียกไม่ได้ คือมันเป็นเอกเทศอยู่แล้วที่มัน ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตนเราเขาหญิงชายหรือว่าสมมุติใดๆ นั่นมันนอกเหตุนอกผล เพราะนั้น <coughs> แต่มันยังอาศัยขันธ์ห้าอยู่ ขันธ์ห้าก็คือรูปกับนาม รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ซึ่งตัวขันธ์ห้าก็คือชีวิต แต่ขันธ์ห้านี้ก็มีขอบเขต มีขอบเขตมี เรียกว่า มีอายุไขอยู่อายุไขของมนุษย์ก็คือ100 ปี ถ้าอายุยืนก็อาจจะ100 กว่าปี นิดๆนั่นขันธ์ห้านี้ก็ <coughs> จึงตกอยู่ในกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตา รูปก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเวทนาก็อนิจจังทุกขังอนัตตาสัญญาสังขารวิญญาณก็อนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อเรารู้เราเข้าใจในเรื่องของขันธ์ห้า ว่าล้วนแต่อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ทุกขังอนัตตาไม่ใช่เราของเราตัวเรา คือพระพุทธเจ้าต้องการให้พวกเราเห็นอะไร เมื่อเรามีสติสมาธิแล้วมีสติเป็นเหตุให้เกิดสมาธิจิตตั้งมั่นปัญญาเห็นว่าทุกสิ่งเนี่ยไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงเสมอ ทุกขังเป็นทุกข์ก็เพราะมีเราไปตั้งตรงจมเช่ อนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ไม่เป็นไปดั่งใจหมายที่สุดแล้วก็หาความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาหญิงชายไม่มี คือไม่มีอะไรเป็นเราของเราตัวเราเลย เกิดแก่ <coughs> เจ็บตายเน่าเปื่อยผุพังสลายคืนสู่ธาตุ เหมือนคนตายแล้วก็เผาเผาแล้วก็ สรรพสิ่งก็กลับคืนสู่ดินพระธรรมชี้แสงสว่างรุ่งเรืองกลางใจคน แม้คืนสู่ดินสู่น้ำสู่ลมสู่ไฟอากาศ แต่ตัว อมตะธาตุตัวธรรมธาตุหรือวิญญาณธาตุ หรือว่าธาตุรู้นั้นไม่เคยแก่ไม่เคยเจ็บไม่เคยตาย แต่ถ้ายังมีอวิชชาตัณหาอุปาทานอยู่ อำนาจของอวิชชาตัณหาอุปาทานก็จะต้องไปตาม วาระ ตามไปก็คือต้องไปตามเหตุปัจจัย ก็แล้วแต่ ฉะนั้นการที่เรามา มีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนานี่เป็นโอกาสเป็นนาทีทอง ที่เราจะได้มาเรียนรู้ให้รู้ให้เห็นให้เข้าใจความจริงของรูปนามอารมณ์ความคิด มารู้เห็น เข้าใจอารมณ์ความคิดตามเป็นจริงว่าไม่เที่ยงไม่ทุกข์เป็นอนัตตาอย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง จนแจ้งในพระไตรลักษณ์แล้วก็จะเกิดนิพพิทาคือความเบื่อหน่ายในรูปนามอารมณ์ความคิด วิราคะก็จะสลัดคืนความยึดมั่นถือมั่นในรูปนามอารมณ์ความคิด นิโรธะดับเย็น คือดับเย็นคือดับอุปทานที่หลงว่ามีเราในรูปนามอารมณ์ความคิดก็รู้แจ้งว่าไม่มีอะไรเลยเป็นเราของเราตัวเรารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอารมณ์ความคิดก็ล้วนแต่เป็นสังขาร เมื่อรู้แจ้งที่นี้ ธรรมชาติเดิมแท้ก็คือใจเหนือสังขาร ผู้ใดทำใจให้เหนือสังขารได้ผู้นั้นย่อมพบพระธรรมอยู่ที่ใจเราคือพระพระคือเรา เหนืออารมณ์ผลสมมติยุวตะปานิพพาน ก็จะแจ้งจบ ใน สัจธรรมความเป็นจริงตามที่พระพุทธเจ้า พระอรหันตเจ้าพระปัจเจกเจ้าทั้งหลายได้รู้แจ้งพุทธะคือใจใจคือพุทธะ พุทธจิตธรรมญาณคือธรรมชาติธาตุรู้ที่ไม่มีเกิดดับเอวังก็มีด้วยประการละชนี้แหละ พิจารณาธรรมในท่ามกลางความร้อน แต่ไม่มีผู้ใดจะร้อนเพราะว่าธรรมชาตินั้นไม่เคยร้อนแต่อากาศก็เป็นเรื่องธรรมดาเอวังจบ